สวัสดีค่ะ พี่น้องปองป่ายสุขุสุคน กลับมาพบกับอีนางอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอีนางก็เลิกงานและจ้ากำลังจะเดินทางกลับบ้านพี่น้องโอ้ย มื้อนี้บ่ได้ไปขนไม้โอ้ยผมเข้าตา มื้อนี้บ่ได้ไปขนไม้ค่ะ เพราะว่าไม้ที่ว่าขนไปรอบที่แล้วนั่นกองกองอยู่บ้านกองบักใหญ่นึงค่ะ ก็เลยพ่อใหญ่เพิ่นบอกว่าสิตัดไม้ที่กองอยู่บ้านก่อนเพราะว่ามันเยอะเกินไป ตัดอยู่บ้านเสร็จแล้วก็ถึงจะไปขนอีกเนาะค่ะเนาะ อันนี้อีนางก็เลิกงานแล้วมารอรถจ้ะ เลิกงานบ่ายสามเลิกงานแล้วก็มีเวลาแล้วก็สระผมพี่น้อง อาบน้ำสระผม <laughs> หมู่ที่ทำงานถามอู้ทำไมเธอสระผมตอนนี้เธอออกไปเดี๋ยวเธอก็ไม่สบายว่าซั่นนี่ก็เลยบอกว่าโอ้บ่เป็นหยังดอกฉันหัวแข็ง <laughs> อากาศเย็นๆค่ะ แต่บ่ค่อยบ่ค่อยปานใดดอกมีลมพัดน้อยๆรถมาตอนบ่ายสาม บ่ายสามเก้านาทีพี่น้อง อีนางสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศมื้อนี้นี่ว่าพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้ อ่า แดดแดดมีหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วก็เป็นบรรยากาศครึ้มๆแบบนี้เนาะค่ะเนาะลมบ่ค่อยแรงส่ำใด อากาศครึ้มๆอากาศแบบว่า จะว่าอากาศ สำบายก็บ่ดอกมันก็อากาศเย็นๆนั่นแหละพี่น้องคะ บรรยากาศอันนั้นโรงเรียนสอนภาษา เดินทางกลับบ้าน ไปซอยพ่อใหญ่ตัดไม้ใส่เครื่องใส่เครื่องตัดเนาะค่ะใส่เครื่องตัดไม้เป็นท่อนๆเอาไว้ถ้าก่อไฟพี่น้องใช้กันสามบ้านเนาะค่ะมีบ้านอีนางบ้านลูกชายพ่อใหญ่แล้วก็บ้านอ่า บ้านของพ่อตาลูกชายพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะใช้กันใช้นำกันสามบ้าน ดีหน่อยที่ได้ไม้มาฟรีพี่น้อง <laughs> ได้ไม้มาฟรีไม้ที่เขาเอาไม้ที่เขาแบบว่า ปลูกต้นใหญ่ๆตัดตัดมาเป็นท่อนใหญ่ๆแล้วก็เอามาดัดแปลงเอามาเฮ็ดไม้เป็นแบบว่าไม้ไม้หน้าสามสำหรับสำหรับที่จะสร้างบ้านน่ะพี่น้อง แล้วทีนี้เศษไม้มันเหลือแม่นบ่เศษไม้มันเหลือเขาก็จะถิ้มอะนะ เขาก็จะถิ้มพ่อใหญ่ก็เลยไปเอาเนาะค่ะเนาะกองบักใหญ่หนึ่งพี่น้องคะก็ได้ใช้อยู่ช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะก็ประหยัดค่าไฟไปช่วงหน้าหนาวนี่จะใช้แต่ฮีตเตอร์เปิดจะเปิดฮีตเตอร์เฮ็ดทำความร้อนอย่างเดียวก็บ่ได้พี่น้องเนาะค่ะเนาะเพราะว่าค่าไฟมันแพงแพงคักอันใดที่ประหยัดได้ก็ต้องประหยัดเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละพี่น้องรอรถ รอรถบัสมาพ่อใหญ่สิไปรับเอาอยู่อ่า อยู่ ดาและเนาะค่ะเนาะ โอ้ยเย็นหัวพี่น้อง <laughs> อีนางโทรบอกพ่อใหญ่ว่าเธอบ่ต้องมารับฉันก็ได้เด้อเพราะว่าฉันมีรถเมล์เข้าบ้านอยู่แต่ว่ารถเมล์อีนางจะต้องรอประมาณยี่สิบถึงสามสิบนาทีค่ะแล้วแต่เวลารถบัสจากนี่ไปถึงดาแลจักโมงเนาะค่ะเนาะ จักจักนาทีจักโมงนั่นแหละก็แล้วก็อีนางมีรถมีรถบัส มีรถเมล์จากดาแลเข้าบ้านอยู่พี่น้องแต่ว่า ต้องรอประมาณบ่ายอ่าสี่โมงสิบห้านาทีก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวอีนางไปย่างเล่นอยู่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะเผื่อมีไก่ยงไก่ย่างนึกอยากกินไก่ย่างกับข้าวเหนียวอีกแล้วพี่น้อง <sighs> รถรถบัสมาแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่รู้ว่าแม่นคันนี้บ่ที่ว่าจอดดาแลนะคะเดี๋ยวไปถามเพิ่นเบิ่งก่อน ขึ้นมาเทิงรถบัสแล้วค่ะไปจอดคันนี้จอดดาแลเนาะค่ะเนาะอีนางนั่งหน้าเพราะว่าจะถ่ายบรรยากาศทางให้พี่ๆน้องๆเบิ่งนะคะเนาะครั้งคลิปที่แล้วอีนางถ่ายตอนกลางคืนบ่ค่อยเห็นส่ำใดมื้อนี้อีนางสิถ่ายนั่งถ่ายตอนกลางวันเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่นั่งหน้ารถเลยพี่น้องค่ะ <laughs> รถเริ่มออกเดินทางจ้าพี่น้องอันนี้อีนางก็สิกรอก ให้มันไวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะจะได้บ่เป็นการเสียเวลาค่ะ อันนี้คือถนนอ่าจากเมืองโวส ไป บ้านอีนางเนาะค่ะเนาะก็คือเมืองดาแลค่ะ แต่มันก็ไปได้หลายๆเมืองเนาะค่ะเนาะโดยเฉพาะเมืองบาร์เกนค่ะบาร์เกนนี่เป็นเมืองหลวงที่สองของประเทศนอร์เวย์เนาะพี่น้องเนาะคนที่มาเที่ยวอ่าประเทศนอร์เวย์นี่พลาดบ่ได้เลยที่จะต้องไปเมืองบาร์เกนเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเมืองบาร์เกนนี่ขึ้นชื่อในเรื่องการท่องเที่ยวเลยเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ช่วงหน้าหน้าเอ่อหน้าร้อนนี่ก็จะมีตลาดปงตลาดปลาอยู่ในเมืองบาร์เกนเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ้านหลากสีที่ว่าบ้านเรียงๆกันมีหลายๆสีนั่นล่ะค่ะ นี่คือถนนเส้นอ่า เขาเอิ้นว่าอิหยังบ่รู้ค่ะ <laughs> เมืองอันตรงนี้นี่ก็จะเป็นอ่าบุนเกนเนาะค่ะเนาะตรงนี้นะ สถานีรถไฟบุนเกนก็จะตอดจอดตรงนี้เนาะค่ะพี่น้องเห็นอ่าข้างๆกำแพงข้างๆภูเขาข้างๆถนนน่ะน้ำแข็งเด้อนะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันหนาวจัดเนาะค่ะ น้ำที่ว่าไหลออกมาจากอัน ไหลออกมาจากเทิงเขาน่ะค่ะไหลลงมาแล้วอากาศมันหนาวโพดมันก็จะกลายเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะอันนี้เส้นทางบ้านเมืองประเทศนอร์เวย์เมืองที่นางอยู่เนาะค่ะเนาะ ณตอนนี้นี่ก็เข้าหนาวแล้วค่ะใบมงใบไม้อิหยังก็เหลืองแล้วก็ร่วงเบิดแล้วจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นอีวังแหง่ค่ะพี่น้องอีเมืองชื่อเมืองอีวังแหง่เนาะค่ะเนาะอันนี้ก็คืออุโมงค์อุโมงค์ที่บ่มีไฟเนาะค่ะเห็นบ่พี่น้องน่าย้านบ่มืดตึบเลยอุโมงค์นี่เขาก็กำลังที่จะอ่าซ่อมแซมสร้างใหม่เนาะค่ะเนาะ ถนนพี่น้องสังเกตว่าถนนบ้านเมืองเขานี่บ่ค่อยที่จะมีไฟเนาะค่ะโดยเฉพาะในอุโมงค์นี่มืดมากบ่ค่อยมีไฟเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าคนอยู่นี่นี่เขาขับรถกันบ่ค่อยเร็วส่ำใดค่ะเขาขับรถกันค่อยค่อยเนาะค่ะแล้วก็อุโมงค์เยอะมากเลยพี่น้องเบิ่งค่ะอุโมงค์บ่มีไฟเลย แต่ก็เป็นบางอุโมงค์เนาะค่ะอันนี้เป็นอุโมงค์ใหญ่แล้วก็ยาวขึ้นมาจักหน่อยอันนี้อุโมงค์อุโมงค์สุดท้าย อุโมงค์สุดท้ายที่จะถึงบ้านอีนางแล้วเนาะค่ะ ออกจากอุโมงค์นี้ไปก็จะเป็นเมืองดาแลค่ะแต่ว่าก่อนถึงเมืองดาแลก็จะเป็นปากซอยทางเข้าบ้านอีนางก่อนเนาะค่ะอยู่ขวามือเดี๋ยวอีนางให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ค่ะมันจะมีปากซอยเข้าไปทางขวามือนี่ค่ะพี่น้องเข้าไปในอ่าสตัมเนตมูดานบ้านอีนางเนาะค่ะแต่ว่าในดาแลนี่ จะต้องเลยไปอีกจักหน่อยหนึ่งอีนางมาอีนางกลับบ้านด้วยรถบัสหรือรถเมล์อีนางจะต้องเลยขึ้นไป ลงที่เมืองดาแลเนาะค่ะ คันพ่อใหญ่มารับพ่อใหญ่เพิ่นก็จะต้องออกจากซอยตะกี้นี่แล้วก็ขับไปรับอีนางอยู่เมืองดาแลเนาะค่ะแล้วก็ขับย้อนสอนกลับมา เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นี่พ่อใหญ่เพิ่นบ่ได้ออกมารับค่ะ อีนางนั่งรถเมล์กลับบ้านเอง อีนางลงจากรถบัสแล้วก็จะต่อรถเมล์ย้อนศรกลับไปแล้วก็เลี้ยวซอยนั้นเนาะค่ะเนาะ อัน <laughs> พากย์บ่ทันพี่น้อง ที่ผ่านมาแต่กี้นี่เป็นตัวเมืองดาแลเนาะค่ะ แต่ว่าตรงนี้นี่เป็นอ่าสถานีรถไฟเมืองดาแลเนาะค่ะเนาะ นี่ถึงแล้วจ้าสถานีรถไฟ ตอนแรกว่ามาคันว่ามาถึงเมืองเมืองดาแลแล้วนี่สิย่างเข้าไปในดาแลเดะพี่น้อง สิย่างเข้าไปเอ่อไปหาย่างเล่นซูเปอร์มาร์เก็ตอะนะ แต่พอดีว่ามามาถึงนี่สี่โมงพี่น้องคะ ก็เลยว่าโอ๊ยย่างไปก็เสียเวลารถเมล์ก็จะมาพอดีก็เลยรอรถเมล์อยู่นี่เลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะบ่ต้องย่างไปซูเปอร์มาร์เก็ต ลมแรงเว้ยมาถึงนี่นะ โอ๊ยเบิ่งพี่น้อง อันนี้สี่โมงค่ะสี่โมงเป๊ะบรรยากาศเริ่มมืดแล้วเห็นบ่ <laughs> หน้าหนาวนี่สี่โมงนี่พระอาทิตย์ตกดินแล้วพี่น้องคะพระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้วสี่โมงสี่โมงครึ่งนี่มืดตึ๊บแล้วค่ะบ่เห็นอิหยังแล้ว รอรถเมล์อยู่นี่แหละพี่น้องคะบ่ต้องย่างไปอ่าดาแลดอกย่างไปก็เสียเวลาย่างไปก็ได้ไปย่างซูเปอร์มาร์เก็ตแป๊บเดียวหน่อยเดียวนาทีสองนาทีก็ต้องไปขึ้นรถแล้วจั่งซี้นะ ก็รอรถเมล์อยู่นี่เลยดีกว่าเนาะค่ะเนาะ อีนางมาฮอดบ้านแล้วพี่น้องในบ้านก็จะมืดๆจักหน่อยเนาะค่ะเนาะบ่จำเป็นก็บ่ต้องเปิดไฟ <laughs> อีนางมาฮอดแล้วก็มาผิงไฟค่ะในบ้าน โอ้ยเดี๋ยวอีนางเปิดไฟจักหน่อยก่อนพี่น้องพี่น้องมองบ่เห็นอึนี่ โอ้ยหน้าหนาวเราก็ต้องผิงไฟพี่น้องบ้านเมืองฝรั่งเนาะค่ะเนาะจะอันฮีตเตอร์ทำความร้อนก็มีอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันเปลืองไฟพี่น้องก็เหมือนกับอยู่บ้านเราเราเปิดเปิดแอร์นั่นล่ะค่ะค่าไฟมันแพงเนาะพี่น้องเนาะโชคดีที่ว่ามีไม้มาใช้ฟรีพี่น้องอืมไม้ไอ้ฟืนที่ที่เขาขายฟืนสำหรับก่อไฟนี่ก็แพงเด้พี่น้องกระสอบหนึ่งก็แพงอยู่เดะเออแล้วช่วงหน้าหนาวนี่มันยาวนานกว่าเนาะค่ะเนาะจะใช้ซื้อทีนี่บางหลังนี่ซื้อฟืนนี่โอ้ยเสียเงินเสียทองเนาะค่ะเนาะอันนั้นอันนั้นฮีตเตอร์แบบก็แอร์บ้านนี่แหละค่ะช่วงหน้าร้อนก็สามารถเปิดแอร์ทำความเย็นได้หน้าหนาวก็ทำความร้อนแต่ว่ามันแพงค่ะค่าไฟแพงเนาะค่ะเนาะเราก็มาก่อไฟเอานี่เห็นบ่ก่อไฟนี่เตาก่อไฟเตาผิงไฟนี่หนักหนักเด้อพี่น้อง อันนี้อีนางไปยกมาจากชั้นสองเพราะว่าปกติแล้วเตาอันนี้นะมันจะอยู่ชั้นสองหน้าห้องนอนอีนางตรงแล้วตรงนี้ก็จะเป็นเตาอันเก่าค่ะ เตาผิงไฟอันเก่าเนาะค่ะเนาะก็พากันย้ายลงมาสองคนกับผัวสองคนกับพ่อใหญ่พี่น้องคะกับผัวฝรั่งเฒ่านะหนักชิบหายเลยยกลงมาได้กันจั่งใดพี่น้องคิดเบิ่ง <laughs> กลับมาฮอดบ้านก็บ่มีหยังพี่น้องคะมาหาเฮ็ด เอ่อ แนวอยู่แนวกินพี่น้อง อีนางคิดว่ามื้อนี้อยากกินข้าวเหนียวค่ะ แต่ก็เบิ่งอุปกรณ์ก่อนว่าอีนางสิกินข้าวเหนียวกับอิหยังได้ บ่ได้แวะร้าน เอ่อ บ่ได้แวะซูเปอร์มาร์เก็ต ตอนแรกว่าจะแวะซูเปอร์มาร์เก็ตเพื่อที่จะซื้อไก่ย่างเนาะค่ะเนาะ นี่บ่ บ่ได้แวะละ อ่า เวลาบ่พอพี่น้องคะ ก็เลยมาเบิ่งว่าอีนางกินเฮ็ดอิหยังกินได้แหน่น้อ สิส้ม ตำส้มตำก็บ่มีบักกอ เอ้า อั่น แตงก็บ่มี <laughs> แตงก็บ่มี โคราบิก็บ่มีเดะที่ว่าตำแทนบักกอน่ะ กินอิหยังดีวะ มีผักกาดค่ะ มีผักกาด มีบักนาว กินมาม่าก็กินบ่อยแล้วมาม่าก็เบื่อเนาะ กินบ่อยบ่อยก็เบื่อพี่น้อง เออ เดี๋ยวอีนางหาแนวอยู่แนวกินก่อน ข้าวแลงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะนึ่งข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ อาจจะนึ่งข้าวเหนียวกินกับไข่ทอดอิหยังประมาณนี้นะ ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเมียฝรั่งบ้านนอกเนาะพี่น้องเนาะ อีนางก็ถ่ายชีวิตประจำวันของอีนางให้พี่ๆน้องๆเบิ่งคือเก่าแหละค่ะ บ่มีหยัง <laughs> แล้วพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ